ขอต้อนรับคุณเป๊กผลิตโชคฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป๊กครับ
นี่ไงเห็นปะล่ะ
โอ
คุณหลวง้คุณหลวงลาวคุณหลวง
แน่
เออ
อ่า
แม่
นี่เมื่อกี้นี้อะไรเกิดขึ้นฮะ ยู เอฟ โอ ลงกล้องหรืออะไรฮะเมื่อกี้นี้หายไปไหนช่วงหนึ่ง
ครับผม
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างผลิตโชค
ชีวิตติดไหมหรือยัง
ติดแล้วมันมีมาอยู่มานี่
ครับก็ชีวิตเหมือนเดิมครับ
ชีวิตเหมือนเดิมแค่ทำงานเยอะขึ้น
เพิ่มเติมเพิ่มเติมคือ เอฟ ซี
แน่
วันนี้มารอข้างล่างห้างแตกแกมมี่แตกเลยนะเดินมาบอกก็ต้องขึ้นมาให้ได้สามสิบกว่าคนเนี่ยนี่มาส่วนหนึ่ง
ใช่ไหม
แก
อ่า
ฉันไม่อยากจะเชื่อเพราะฉันก็เป็นคนที่ไม่เคยรับงานอีเวนต์
อ่า
มานานมาก
อ่า
วันนี้เป็นงานอีเวนต์ที่ของเพื่อนสนิทฉันก็คือไอชายแอนท
อ่า
ใช่
วี
อ่า
ตอนแรกมาขอเบอร์เป๊กก่อนฉันก็โอเคทุกคนกลายเป็นฉันเป็น call center ของแกนะ
อืม
ก้องปิยะก็มาเอาเบอร์ที่ฉันปีตือก็มาเอาเบอร์ฉันฉันบอกเฮ้ยสรุปแล้วกูไม่ได้เป็นเมียเป๊กผลิตโชคนะฮะ
อ่า
ไม่ต้องมาขอที่ฉัน
ครับ
คือปรากฏว่ากลายเป็นอีกหนึ่งคนที่คิวฮอตมาก
อืม
อ๋อ
ๆเคยคิดบ้างไหมว่าชีวิตตัวเองอยู่ดีตอนออกซิงเกิลมาโปรโมทเพลงสู้ตายมันก็ยังไม่ดังขนาดนี้ อยู่ดีชีวิตมันพลิกไปได้ขนาดนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิครับ
เคยงงกับตัวเองไหม
ก็ยังงงอยู่บ้างครับก็ยังสงสัยอยู่บางทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยู่วงการมากี่ปีแล้ว
ก็ถ้าเกิดเอาจริงๆก็สิบสามปีครับสิบสองสิบสาม
สิบสามปี
สิบสองสามปี
ปีวันแรกที่ปล่อยเพลงไม่มีใครรู้
เออนับตั้งแต่วันนั้น
ก็สัมภาษณ์กับพี่บนวิทยุอยู่เลยนะไม่มีใครรู้
ใช่ใช่ครับ
วันอ๋อนั่นคือเพลงแรก
เพลงแรกครับ
เพลงแรกของเป๊กคือไม่มีใครรู้
ครับ
ปล่อยออกไปปุ๊บมันก็มีกระแสตอนนั้นเรียกว่าดังมาก
ตอนนั้นดังอยู่ ดังอยู่ดัง
ดังมากเลย
ดังมาก
อยู่
เออ
จนแบบว่าโอเคอัลบั้มที่สองที่สามก็มันอาจจะไม่ success เท่าอัลบั้มแรกถูกต้องไหมฮะ
อ่าครับ
จนใครจะไปคิดว่าเฮ้ยซิงเกิลจำได้ว่าเป๊กมาปล่อยกับพี่ตั้งแต่ประมาณสักปีที่แล้ว
คือมาทุกเพลง
มาทุกเพลง
มาทุก
อืม
เพลงที่น้องปล่อย
เพลง
<laughs> พยายามมาทุกเพลง
ครั้งล่าสุด เพลงล่าสุดคือ
อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น
กี่เดือนกี่เดือน
อันนั้นปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วครับ
เอออย่าให้แววตาฉันเป็นคนอื่นอยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น
อยากอยากอยากครับ
แต่เพิ่งมาดังปีนี้
เออ
ใช่เพิ่งมาดังปีนี้
เออแล้วมาโปรโมททำไมว่าช่วงนั้นอะ
<laughs> ก็มาให้รู้ว่าปีมีซิงเกิลใหม่ไง
เพิ่งมาขึ้นชาร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
เร็วๆนี้
กระแสมันมาค่อยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพลงก็ทำงานไปเรื่อย
ค่ะ
พี่ไปเชียงใหม่เขาก็บอกเลยว่าเฮ้ย สนามบินมีคนมารอเป๊กเยอะมาก
เราไปวันเดียวกันเหรอครับ
ๆเออ
จริงพี่ไปปุ๊บฉันไปคนละ flight แกถ้าไป flight เดียวแกฉันคงปวดหัว
อ่า
คนละ flight
ครับ
เขาบอกสนามบินก็แตก แหนมเออไส้องไส้อั่วนี่เต็มเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อนึกว่าไส้อั่ว
ที่เขาเอามาให้
ก็
แตก
ของฝากของฝาก
ใช่ของฝากจริงๆเรามีครบทุกภาคเลยครับ
อ๋อ ครับผม
ไปอีสานก็มีแหนมเนือง
มีเหนืออีสานภาคใต้มีครบทุกภาค
ของกินนี่กลับเอามากลับมาเต็มๆเลย
ใช่ครับก็เอามาฝากเพื่อนๆ
รู้ ใช่ไหม เคยคิดบ้างไหมว่าเฮ้ยวันนี้ชีวิตเรามันจะมาถึงขนาดนี้
อืมก็ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงว่ามันจะมาถึงขนาดนี้นะครับแต่ว่าเราก็พยายามอยากจะร้องเพลงต่ออะไรอย่างเงี้ยแบบให้ทุกวันมันดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหรอ
อ่าฮะ
อืมแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะ มาได้รับความนิยมตอนอายุเยอะ
แต่ก็ไม่หรอกเป็นช่วงอายุของเขาช่วงจังหวะ
มันเป็นช่วงจังหวะชีวิต เขาเรียกว่าตอนนี้คือฟ้าเปิดแล้ว
อ่า
ครับ
มันเปิดจริงๆแก
ใช
เป๊กขึ้นมาฉาย่แสง
คิดจะ modify หน้าอีกไหมน้อง ไม่พี่ไปอ่านข่าวมาพี่ตกใจว่าน้องจะ modify หน้าใหม่อีกแล้ว
ก็ถ้ามีเวลาว่างอาจจะชวนพี่พี่มดดำไปด้วย
อ๋อเป็นแพ็ค
ชวนผิดคน พี่เต็มที่ก็โบท็อกอีนี่
อ่า
บุโกะทุกสามเดือนอยู่แล้วค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำไมพี่ว่าถ้าสมมติบางคนก็ถือว่าเอ้ยถ้าโง่เฮงอย่างนี้มาถูกต้องแล้ว
อ่า
แรกๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยจมูกอะไรไปคุณดูโง่เฮงตอนนี้มันอาจจะแบบว่าเป็นช่วงรับทรัพย์ของคุณหรือเปล่า
เฮ้ยเป๊กแต่พี่ชอบหน้านี้นะ
พี่ชอบแล้ว
ครับ
เออพี่ว่าโอเคแล้ว
ขอบคุณมากพี่
น้องยังคิด
เพียงแค่เป๊กต้องนอนให้พอแค่นั้นเอง
ทำไมทุกวันนี้ไม่
เขารับงานเยอะไง
ใช่ไง
วันหนึ่งกี่งานเนาะ
อ๋อเรามีถุงใต้ตาสองชั้นใช่ไหม
เมื่อก่อนมันยังไม่ขนาดนี้ทุกวันนี้ไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้นอนไม่ค่อยได้นอน
ก็ก็ก็เริ่มแก่แล้วพี่
มึงอย่าไปพูดคำนั้นสิถ้ามึงพูดคำว่าแก่แล้วกูจะเหลืออะไรล่ะ
ก็เริ่มแก่เนาะ
เออจนในที่สุด แล้วโรคอาการป่วยของน้องเป็นยังไงบ้าง
ก็ เมื่อกี้เพิ่งไปโรงพยาบาลมาเลยอืม
จริงเหรอ
ไปดูหมอ
ใช่ ไป
ไม่ใช่
ไปหาหมอหาหมอ
ครับ
ไปหาหมอมาครับก็ไปเช็คพอดีวันนี้มีอาการนิดหน่อยก็เลยไปหาคุณ
ค่ะไม่ได้ไปดูหมอ
น้องเป็นโรคลูคี
หมอ ยัง
ยัง
ยังไม่เป็น
ลูคีเมียเหรอแก
ยังไม่เป็นเป็นทาลัสซีเมียก่อน
คือทุกคน ทาลัสซีเมียก่อน
ครับ
ถ้าสมมติเรารักษาทาลัสซีเมียหายเกี่ยวกับเลือดถูกต้องไหมฮะ
อืม
ครับผม
คือเลือดหมายถึงว่าเลือดมันอาจจะ
เลือดจางเหรอ
ใช่
เลือดจาง
จะ active ไงคนเลือด
เลือดจาง
ถ้าสมมติเรารักษาหายเราก็ไม่ถึงไปขั้นลูคีเมีย
จาง
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเราเป็นแค่ทาลัสซีเมียก่อน
เออ
แล้วยังไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้น
คือหนูขอแค่ตรงนี้ก่อนแค่ทารัสก่อน
แล้วก็รักษาหายได้ด้วยถูก
ค่ะ
ใช่
ไหมคะ
อาการมันเป็นยังไงบ้างเป๊กอะ
ก็มันจะอ่อนเพลียง่ายเลือดมันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพลียง่าย เหนื่อยง่าย
มันไม่มี energy ในการทำงาน
เออ ถูก
จริงๆมันมีแต่ถ้าเกิดมันพักผ่อนน้อยมันก็จะ มันก็จะแบบ
โหย
โหยไม่ค่อยมีแรงแล้วก็
ใช่แล้วตัวก็จะช้ำง่าย
อะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็จะไม่สบายบ่อยติดเชื้อบ่อยครับ
ถูก อืม
เวลาเรา
เหมือนภูมิเราต่ำอ่ะ
ภูมิต่ำถูกต้องครับเวลาเราแบบหายใจอยู่ในแอร์อะไรเงี้ยเราก็จะได้รับเชื้อโรคอะไรง่ายกว่าคนอื่น
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วหมอเขาบอกมีวิธีรักษาไงน้อง
ไม่มีครับไม่มี ก็ทานยาไปเรื่อยๆแต่ว่าเรื่องเล็กครับสบายมาก
ทานยาพักผ่อนออกกำลังกาย นี่
ผ่านไปได้
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ยังออกไหม
ก็ออกครับออกอยู่บ้างถ้าเกิดมีเวลาแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออก
ทำงานทุกวัน
อืม
ทุกวันนี้เชื่อไหมเป๊กเคยมีคอนเสิร์ตใหญ่พี่จำได้ว่าเอทำเคยทำเป๊กออฟไอแต่แกรมมี่เคยทำให้เป๊กออฟไอคอนเสิร์ตใหญ่จริงๆของน้องเคยมีบ้างไหมเดี่ยวเดี่ยวเลย
อืม เดี๋ยวนี้ทุกวันเหมือนคอนเสิร์ตใหญ่ครับ
นี
จริง
่
โอ้
เป็นไงเป็นไงคะคุณ
จบมะ
นี่เป็นไงคะทุกวันคือ
เออ
กูขอเปลี่ยนคำพูดไอ้เป๊ก
คอนเสิร์ตใหญ่ของผม <laughs> ทำไม
โชว์ใหญ่ๆที่เขาแบบว่าต้องการที่จะเอาแกเป็น main เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆเลยอ่ะ
ระดับประเทศ
แกมีมาบ้างไหม สิบกว่าปีเนี่ย
ไม่มีครับ
วัน ที่โชว์คนเดียวเลยไม่มี
ไม่มีครับ ก็มีบ้างครับแต่ว่าก็เป็นจอยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ เอากับเอไทม์โชบิทเธอก็มาช่วยร่วมกับเราบ่อยแต่
เพราะว่าดูคนเดียว ใช่ดูคนเดียวอาจจะเหงาเหงาดูหมายถึงว่าดูผมคนเดียวอาจจะแบบเหงาเหงา
ศิลปินความฝันของศิลปินเขาต้องคิดว่า วันหนึ่งอยากจะมีโชว์
อืม
อือฮึ
เคยมีความฝันว่าเฮ้ยวันหนึ่งฉันจะมีโชว์กับเขาบ้างไหม
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึง เอ่อการพบปะแฟนคลับทั่วประเทศเวลาเราไปอีเวนต์อะไรเงี้ยแค่นี้ก็ happy แล้วครับ
happy
อ่าฮะ
อืม
นะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นโชว์ของเป๊กเองแล้วก็มีแขกรับเชิญมาร้องกับเป๊ก
ครับ
อยากมีไหมครับ
ถ้าถ้ามีถ้ามีก็น่าจะดีเหมือนกันครับเพราะยังไม่เคยสัมผัส
อ่า
feel แบบนั้นสักที
อื
ถ้ามีก็น่าจะดีเหมือนกัน
ม
พี่ว่ามันคงมีเร็วๆนี้แหละเป๊ก
เร็วๆนี้แหละเขาบอ
ฮะ
เชื่อพี่
กว่า
เอาจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลยฮะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป๊กบอกว่าคอนเสิร์ตเดียวๆคอนเสิร์ตใหญ่ๆของเอทามเราจำได้ว่า The Lost Surf Song แรกๆเป๊กก็ยังมาช่วย
ช่วยช่วยช่วยทุกปีแล้วครับมาทุกปีครับ
มามาช่วยตรงนี้ เพลงบริษัทของแกรมของเอทามโชบิทเราจัดเป๊กผลิตโชคเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าทางเอทามโชบิทคิดถึงตัวเองมาตลอด
อืม
แล้วก็ได้น้องมาช่วยตลอด
ครับ
งานของเอทามตลอดเป๊กมันก็มาตลอด
อ่า
แต่ไม่คิดว่าวันที่กูมาสัมภาษณ์ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ซูเปอร์สตาร์
เอา
ตอนนั้นแกเป็นกับไอ้เป๊กทุกวันนี้กูพี่เป๊ก
เออ นี่พูดดีๆแฟนคลับเขาอยู่ข้างนอกเขาพร้อมตบนะ
เหรอ
เออ
คะคุณ
อืม
ดวงคนจะเป็นซุปเปอร์สตาร์มัน
เออ
กูจะไป
มันบอกไม่ได้
โอ๊ย
โอ้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับยังยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับ
จริง เป็นแล้วตอนนี้เชื่อพี่
วันนั้น
ยังไม่รู้เลยว่าอะไรมันคือซูเปอร์สตาร์
นี่ไงก็ห้างแตกนี่ไง
ห้างแตก
เออ
เอ่อ
โอ้ยเธอเดินห้างเธอยังมีคนมาต้อนรับฉันฉันไปเดินห้างปัดกูอย่างนี้ปัด ปัด ปัดฉันอย่างนี้
เขาเขารังเกียจหรือเปล่า
มดดำไปอย่างเงี้ยเหรอ
ปัดสิปัดฉันออก
เออเออ
ไปไป ครับผม
เออ
บอกพี่มดดำเหม็น
ไป
ออกไปออกไป
อย่าเดินขวางอย่างนี้
ออกคนละแบบกัน
วันนี้ความสำเร็จมันเกิดขึ้นแล้วแล้วพี่ก็ไม่อยากจะเชื่อด้วยนะ
ครับ
ว่าเขามีคอนเสิร์ตขึ้นมาก็เยอะอัลบั้มก็มีเยอะ
อืม
พิธีกรตั้งแต่มันทำพิธีกรมาตั้งแต่เด็กเด็กเด็ก
เด็ก
เออ
น้อยเลยอ่ะ
ดิสนีย์คลับ
ครับ
จนถึงวันนี้
ใช่ไหม
โอ้ถ้าเกิดนับนับอันนั้นเนี่ย จะเกินสิบสามปี
เกิน
เท่าไหร่วะ
เกินจะ
เพราะว่าตอนนั้นเป๊กทำตอนเด็กๆอยู่เลย
ใช่
สวัสดีครับกับเป๊กดิสนีย์ขับมาแล้ว
อืม
เออนั่นน่ะนั่น
ครับ
ภาคหนังภาค
น่ะนั่นน่ะ
ครับผม
การ์ตูนผลิตโชคทำมาหมดแล้ว
ใช
อืม
ทุก่สิ่งทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
นั่นมาหมดเขาทำมาหมดจริงๆสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
อืม
อืม
จนถึงวันนี้คนเราใครจะไปคิดว่าสิบปีผ่านไป
สิบปีผ่านไป
อืม
อ่าฮะ
ย้อนกลับไปความดัง นั่นยังไม่เท่ากับตอนนี้เลยอะ
เอาแน่นอน
เพราะว่าความดังของการที่จะดาราคนหนึ่งจะดังในยุคสมัยเนี้ยดังให้
ยาก
ดังให้เท่าเน็ตไอดอลก็ยากแล้ว
ถูกต้อง
วันนี้เน็ตไอดอลเนี่ยดังกว่าดาราอย่างพวกเราซะอีก
อืมใช่
ถูกปะ
ใช่
คนพูดถึงเน็ตไอดอลมากกว่าศิลปินดาราอย่างพวกเราซะอีก
อืมมีอิทธิพลในโลกโซเชียล
อืม
มีอิทธิพลมากแต่วันนี้คุณสามารถดังได้ทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ได้ คิดว่าเป็นดวง หรือเป็นอะไร
อืมคิดว่าเป็นอะไรดีอะก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นการ สะสม
บุญ ความสามารถ
บุญนะ สิ่งที่ผ่านมานะครับตลอดสิบปีนะครับผมก็พยายามพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเราเนี่ย มุ่งมั่นจริงๆในการที่จะทำเพลงแล้วก็อยากอยากที่จะเป็นนักร้องที่ดีให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งสิบปีที่ผ่านมามันอาจจะไม่ค่อย
อืม
success บ้างแต่เราก็ยังพยายามต่อไปเรื่อยๆคนก็อาจจะเห็นความพยายามของเราก็เลย
เราก็ยังไม่ท้อ
อืม
ช่วยทำให้เราแบบว่ามาถึงจุดนี้ได้
นี่นะครับผม
อืม
เอาอย่างนี้ไหนๆมาแล้ว ฉันรู้ว่าเดี๋ยวแกมีงานต่อ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีงานต่ออีกเหรอ
ใช่
มี
มีงานต่อสิ
วันนี้มีอีกเหรอ
มีครับมี
วันนี้ไม่กี่วันนี้มากี่งานแล้ว
วันนี้สามแล้วครับ
สะโอ้ยเปรตเอ้ย
นี่แขกรับเชิญ
สามงานแล้วเหรอ
แขกรับเชิญค่ะ
คิวคิวว่างๆคิวว่างๆชิว
สามงานที่ว่างๆ
ปกติแกรับวันละกี่งานเคยมากสุดตั้งแต่ตอนเนี้ยตั้งแต่ช่วงที่แบบพีคสุดๆตอนนี้วันละกี่งาน
ๆห้า
ไอ้บ้า
ห้า
ใจเย็น
นี่คือทำแบบเหมือนทำเผื่อครั้งแบบที่มันผ่านมา
ๆทำใช่ที่มันขาดไป
ซ่อมซ่อมเขาเรียกว่าซ่อม
ซ่อม ซ่อม
ครับผม
ซ่อมแซม
ไม่ไม่ไม่จริงๆไม่ได้ไม่ได้รับห้างานแต่ว่ารับแค่งานเดียวแต่บางทีคนบอกช่วยหน่อยนะช่วยมาให้หน่อยคือมันเป็นคิวแทรกเราก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
ผู้จัดการก็เลยจัดให้ได้
อ๋อ ครับผม
ใช่ครับ
ทุกงานนะคะ
นะฮะ
ผู้จัดการยิ้มเลย
ฮ่าฮ่า
เออ
อยู่นิ่งๆกันมานาน happy ไหม
ตอนนี้เหนื่อย
ฮะ
ส่งหน่อย
ตอนนี้ส่ง
เอากล้องฮะ happy ไหม
ทุกคนทุกคนเหนื่อยมาก
happy ไหมตอนนี้
จะเหลือเหรอแหมตอนนี้ก็ happy สิ
ฮะนั่งนิ่งๆกันมานาน
ใช่
ชีวิตดีเนาะ
ดีขึ้นเยอะ
เออแบ่งคิวมาหากูบ้าง
ก็
<laughs>
โอเค ไหนๆมาแล้วผลิตโชคปกติมาแฉจะต้องร้องเพลงซะหน่อย
ครับ
ปกติมาแฉก็จะต้องโดนแฉ
อ่าแน่นอน
เออ
วันนี้มันคนละสถานะ
วันนี้ไม่มีเหรอ
ไม่ฉันไม่แฉแกแล้วแกเบื่อฉันเบื่อแก
แถมไม่ได้คนที่แฟนคลับเยอะไง
เออเอาสิเอาสิ
เงินน่ะแชร์แต่ตีนกูไม่แชร์
ครับผม
ปกติลงรูปแต่หน้าตาแบบน่าเกลียดนะวันนี้ทำไมลงรูปหน้าตาหล่อ
เออวันนี้เขาเลือกมาแล้วไงเขาเลือกมาแล้วไง
ก็แกดังไงก็ลองแกไม่ดังกลับมาสิ
ๆเออ เออ
เออจบ
เราจะไปเปิดรูปเลยใช่ไหม้
โอ ยลองไม่ดังสิ
เออ
ฉันรุ่นกระทืบซ้ำ แต่ช่วงนี้เป็นตัวเงินตัวทอง happy
อ่า
อ่ะวันนี้เขามีโชว์มาฝากเราด้วยนะเป๊กอะเออ
เออ
นะครับผม
โอเค ไม่มาเก๋เอาไม้ให้คุณเป๊กอ๋ออยู่
นี่อยู่นี่
มาแล้ว
ในมืออ๋อ
มือแล้ว
นึกว่าจะต้องให้คุณช้างมาเสิร์ฟไม้ให้คุณเป๊กหน่อย
อ่า
วันนี้ช่วยร้องไหม
เออ
เออ
ร้องด้วยกันไหม
ปุ๊กแล้วปุ๊กโกเต้นเดี๋ยวพี่เชียร์
นี่นี่นี่เขาร้องเพลงช้าหรือเปล่า
ไม่วันนี้ร้องเพลงแบบ
มีเดียม
move move
สนุกสนาน
โอเค
มูฟมูฟ
ขอให้สอนปุ๊กโกเต้นตามน้องโอเคปุ๊กโกชุดเธอสวยวันนี้เธอต้องมั่นใจ
โอเคโอเคโอเค
เธอต้องมั่นใจ
เอาท่าแล้วแต่ท่าพี่บุโกะเลย
เออถ้าแล้วแต่ถ้าพี่เนาะเดี๋ยวพี่ประกอบให้
ไหนไหนไหนบุ๊กกติดกระดุมนี่กระดุม
ทำสิไม่ได้สิต้องอย่างนี้
เออ
ทำไมอ่ะ
นี่ชุดเหมือนมากิน breakfast ที่โรงแรมตอนเช้าเลย ครับผม
อะไรเราฟังน้องร้องสิ
โอเคซิงเกิลนี้ถูกคนแล้วจากเป๊กผลิตโชคครับ
Got something on my mind that, that I really wanna tell you.
จะบอกเธอไปวันนั้นก็กลัวไม่ดี จะบอกเธอเมื่อวันนี้มันก็หวั่นไหว แต่หากจะบอกพรุ่งนี้ใจมันก็กลัวว่าจะสายโอ้ บรรยากาศแค่นี้มันเป็นใจให้ลา มีเพียงแต่เราแค่สองคนตามลำพั
โอ้โหโอกาสนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีอีกเมื่อไหร นี่คือเวลาหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว Oh baby ดีหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยังแต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby yeah.
และแน่นอนครับนี่คือเพลงของเป๊กผลิตโชคอีกครั้งหนึ่งฮะ
โอ้โห วันนี้เอาแค่แบบเอาแค่น้ำจิ้มไปก่อน
Yeah.
เออ
แต่เห็นบอกว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ใช่
ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่แล้วครับก็คือจริง ๆ แล้วมันเป็นคอนเสิร์ตที่รวมขาแดนซ์เลยนะครับ
อ๋อ
ก็จะชื่อคอนเสิร์ตว่า Battlefield Dance Party นะครับ
อ่า
เป็นการเป็นคอนเสิร์ตที่แบบรวมศิลปินแดนซ์ของเมืองไทย
มีใครบ้างศิลปินแดนซ์
อยากรู้ไหม
นอกจากมีเป๊กแล้ว
มีผมอยู่แล้วนะครับ
อ่า
อ่า
นี่เลย
นี่
นี่สุกฤษ
บี้สุกฤษฎิ์นะครับ
นะครับ
นี่ดูนี่นะ
ฮั่น
อ่า
ก็มาชินชินวุฒิก็มา
โอ้โห
นี่แล้วก็มีจากน้องศิลปินจากเกาหลีไปอีกสองวง
มีศิลปินจากเกาหลีด้วย
ใช
ครับนะฮะ
่
อ๋อมี
นี่วันนี้
สุดยอด
มีมาแจกทั้งหมดนะคะห้ารางวัลรางวัลละสองใบ
ครับผม
ก็คือบัตรเนี่ยไม่ได้แพงมากก็คือเก้าร้อยห้าสิบบาท
อ่า
แต่วันนี้เราแจกท่านผู้ชมที่ส่งเข้ามานะฮะ
ในจีแล้วกัน
น้องอยากจะถามว่าอะไรดีกว่า
แฉ underscore show
เป๊กผลิตโชคมีเพลงมาแล้วทั้งหมดกี่เพลง
โอ้โห
อ๋อ
อันนี้ยังไม่ผมเองยังไม่รู้เลย
เป๊กยังไม่เป๊กบอกเป๊กยัง
เอาเอาคำถามหนึ่ง
อันนี้ยังไม่รู้
จำไม่ได้
คำถามเอาง่ายๆ
เลยว่ะ
อ่าฮะ
กี่อัลบั้ม
อ่าอัลบั้มอัลบั้มเต็มของตัวเองมีกี่อัลบั้มครับ
อ่ะอันนี้ได้
อัลบั้มเต็มของเป๊กผลิตโชคมีทั้งหมดกี่อัลบั้ม
อ่า
เราแจกให้คุณไปฟรีๆนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นวันที่
ตอบมา
นะครับผม
วันที่สิบ
สิบมิถุนายนนี้
สิบ
มิถุนายนนี้
ค่ะ
สิบมิถุนายนนะ
ครับ
นะครับผม
ครับ
นะครับ จะจัดขึ้นที่เอ่อ
บัตร
Oasis Garden at Show ดี ซี พระรามเก้านะครับ
อ๋อโรงอาซีเอ
ตรง อาร์ ซี เอ
นะครับผมวันเสาร์ที่สิบมิถุนายนนะครับผมบัตรราคา หนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ
บาท หาซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานั่นเองนะฮะ
ใช่
นะครับผมแต่
ซื้อได้แล้วนะ
ซื้อได้แล้วแต่
ซื้อ
นี่แล้ว
วันนี้เราแจกกี่รางวัลครับผู้โกะ
ได้แล้ว
ทั้งหมดห้ารางวัลรางวัลละสองใบค่ะ
ถามน้องเป๊กถามว่าน้องเป๊กเนี่ยมีอัลบั้มเต็มทั้งหมดเลยนะมากี่อัลบั้มแล้ว
ครับ
ใช่
อ่า
อ่ะลองตอบมานะที่แฉ
อัลบั้มเดี่ยว
underscore show แล้วกัน
และแน่นอนเป็นคอนเสิร์ตที่รวมสุดยอดศิลปินขาแดนซ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณบี้สุกฤษฎิ์คุณเป๊กผลิตโชคน้องฮั่นอิสริยะน้องชินชินวุฒินะครับแล้วก็มีสาวกเคป๊อป
ครับ อืม อ่า ถูกต้อง
ด้วยนะฮะ
นะครับผมมีวง
มี
ทรี หนึ่งหก นะฮะแล้วก็
ฮะ
Rose อ่า Rose Quartz นั่นเองนะฮะศิลปินหน้าใหม่ที่มาแรงจากประเทศเกาหลีด้วย
Rose Quartz
ใช่นะคะ
อืม
เอาล่ะ
อีกสักครั้งหนึ่งความพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตนี้สำหรับเป๊กเห็นบอกเต็มตัวก็พอสมควรแล้ว
ใช่ครับ ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่พวกเราสี่คนจะมารวมตัว
รวมตัวกัน
แล้ว
ถูก
เนาะ
ก็มา dance party กันแบบนี้นะครับ และอีกอย่างที่สำคัญคือมีศิลปินชาวเกาหลีมาด้วย
ฮะ
อืม
ฮะ
มันยิ่งพิเศษนะครับ และกับบัตรราคาแค่นี้เองนะครับสนุกมาก
ฮะ
อยากจะให้มาร่วมกันเนาะ
ฮะ
ๆ สนุกแน่นอนนะครับคอนเสิร์ตนี้
ครับผม
เอาอย่างนี้
อยากจะให้ทุกคนมา
เดี๋ยวกล้องส่องไปเออเราไปดูคลิปของคุณบี้สุกฤษฎิ์สักนิดหนึ่งไหมฮะ
อืม
อ่ะ
สำหรับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นครั้งนี้เป็นยังไงอ่ะไปดูคลิปของบี้สุกฤษฎิ์กันฮะ
ไปไปชมครับ
ไปค่ะ
สวัสดีครับ ชินชินวุฒินะครับผมผมบอกเลยครับว่าวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ห้ามพลาดครับผมสำหรับ Battlefield Dance Party นะครับ เดี๋ยวจะพลาดนะครับ วันที่ สิบ มิถุนายนนี้เจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมฮันอิสริยานะครับผมผมเนี่ยจะขอท้าให้ทุกคนเนี่ยมาร่วม dance กันในงาน Battlefield Dance Party นะครับผมปาร์ตี้สุดมันเนรมิตเวทีคอนเสิร์ตให้กลายเป็นสมรภูมิเต้นนะครับขา dance เนี่ยต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะจ๊ะ มาระเบิดความมันไปพร้อมๆกัน
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วนะครับ วันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะครับ ไปเจอกันในงาน Battlefield Dance Party นะครับ ที่โอโช ดี ซี Oasis Garden พระราม เก้า นะครับ พวกผมแล้วก็ศิลปินอีกมากมายนะครับ วันนั้นไประเบิดความมันกันซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ครับ
ว้า
และแน่นอนครับไประเบิดความมันกันที่โชว์ดีซีนะครับซื้อบัตรกันได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์จากที่ Oasis Garden นะครับแต่โชว์ดีซีพระรามเก้า
ครับ
วันเสาร์ที่ สิบ
มิถุนายน
มิถุนายนซื้อบัตรได้แล้วนะฮะในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับแล้วก็
ครับผม
มีเอ่อ call center อีกนะครับเพิ่มเติมที่หนีกรุง call center ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 ทุกวัน เก้าโมงจนถึง สองทุ่ม
ครับ
เป๊กอยากจะบอกอะไรความรู้สึกถึงทุกคนณวันนี้เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณถือว่าเป็น happening ในชีวิต
ใช่เหมือนเกิดใหม่
เป็น happening ในชีวิตที่เกิดขึ้นกับแกเลย
อ่ะ
ครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็แค่อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่เอ่อให้ผลิตโชคเนี่ยได้กลับมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับ
เอาอย่างนี้ปกติรายการเราจะต้องปิดในสตูใช่ไหมฮะ
อืม
ฉันขอพาเธอเดินไปถ่ายเซลฟี่กับแฟนคลับที่เขามารอแกเต็มไปหมด แล้วก็เดี๋ยวเราไปปิดกันตรงรายการกันตรงนู้นอ่ะถ้าอย่างนั้นกล้องพร้อม
ดีไหม
อ่า
วันนี้กล้องมันสาบแช่งกูเลยล่ะฮะนะฮะเอาละฮะ
ไปเลยเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพาเป๊กผลิตโชคไปเจอแฟนคลับเขาข้างนอกสักนิดหนึ่งฮะ
ไป ไปดูซิว่าแฟนคลับของเขาจะ
เชิญค่ะ
นี่อ่ะมา
อบอุ่นขนาดไหนนะฮะตามมาเลยครับกล้องตามมา
นี่ เดี๋ยวเราไปเซลฟี่ข้างนอกนะฮะ
เอาส่งเสียงหน่อยแล้
นี่
ว
น่ารักมาก
โอ้โห
คุณแม่ก็แบบว่าเซอร์ไพรส์
โอเค
เอาเสียงมาหน่อยพี่เป๊กมาแล้ว
ตลอด คุณแม่เซอร์ไพรส์คุณแม่เซอร์ไพรส์นะ
ถ้าอย่างนั้นพิธีกรมาเซลฟี่ตรงนี้
อ่ะมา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 เดี๋ยวให้หากล้องให้
อ่ะ มาเอาทุกคนยืนขึ้นมาแล้ว
มามามา มาเลยมา
หนึ
หนึ่งสอง
่ง
หนึ่งสอง โอเค
ซื้อบัตรคอนเสิร์ตเขากันหรือยังเนี่ย
ซื้อยา
วันที่เท่าไหร่นี่ วันที่สิบมิถุนายนที่โชว์ดีซีนะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้และนี่เป็น happening
โทษนะคะ
นะฮะ happening วันนี้เราพาเป๊กผลิตโชคมาถ่ายกับแฟนคลับเขาทุกคนตรงนี้แล้ว
ค่ะ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าแขกรับเชิญของเราเป็นใครฮะ
แขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดานะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เรียกว่า re-wedding นะคะทำให้เจ้าสาวนะที่แต่งหน้าในราคา หนึ่งพัน บาทกลับมาสวยอีกครั้งจะเป็นใครเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
แน่นอนครับวันนี้เราขอบคุณแฟนคลับที่อุตส่าห์มารอกันด้วยเราเอาเป๊กมาส่งให้คุณแล้วนะ
ถูกต้อง
นะฮะ
เอาแฟนคลับอยากจะบอกพี่เป๊กว่าอะไร
โอเค โอเค เออ
อ๋อ
ดีใจด้วยน้องเลย
สุดยอด
ดีใจด้วย
แม่มีคาถาส่งด้วย
นะฮะ
อืม
เราส่งกันนี้ขอบคุณเป๊กผลิตโชคมากๆครับที่วันนี้แวะเวียนมาที่แฉนะฮะ
ขอบคุณน้องเป๊กครับขอบคุณ
ยินดีครับ
แล้ว
ครับ
ยินดีครับ
ก็สิบ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
มิถุนายนใครว่างไปเจอกันที่คอนเสิร์ตของพวกเขานะครับครั้งนี้นอกจากเป๊กแล้วฮั่นบี้ชินยังรอคุณอยู่ที่คอนเสิร์ตที่จัดที่ไหนฮะ
ครับ
โชว์ดีซีค่ะ
อีกครั้ง โชว์ดีซี
ใช่ครับ
สิบมิถุนายน
ไปเจอกันนะครับ
ครับโอเคครั้งหน้าว่างเมื่อไหร่ฉันรอคิวแกได้รายการฉันยังอยู่อีกยาว
โอเคเดี๋ยวมาเยี่ยมบ่อยๆนะพี่
โอเค
นะต้อง
นะ
มาเยี่ยมกันบ่อยๆ
มาต้องมา
ต้องมาต้องมา
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับแฉสดๆครับ
สักครู่เดียวครับ